สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูนกแก้ว จามรี ศิริจันทร์ คุณครูโรงเรียนสวนกล้วยห้วยชันวิทยาคาร อำเภอภูเวียง จังหวัดขอนแก่นค่ะ วันนี้คุณครูนกแก้วจะมาอ่านนิทานให้เด็กๆฟังค่ะ วันนี้นิทานเรื่อง เข้าใจ เข้าใจ ผู้แต่งคุณลุงตุ๊บปอง ภาพเปรมาจาตุกัญญาประทีปค่ะ เข้าใจ เข้าใจ ตุ๊กติ๊กกับตุ๊บปอง สองพี่น้องยิ้มแย้มแก้มใส ตื่นเช้าสดชื่นเบิกบาน เพื่อนจะมาบ้าน นัดไว้ นัดไว้ ตุ๊บปองร้องเพลงลันลา อาบน้ำอาบท่า ตั้งอกตั้งใจ แต่งตัวสะฟอหล่อเฟี้ยว ตุ๊กติ๊กบอก เดี๋ยว อย่าเพิ่งไปไหน ปิดน้ำยังไม่สนิท ไฟฟ้าไม่ติด เปิดไว้ทำไม ใช้แล้วปิดซะ ปิดซะ อย่าเปิดไว้นะ เปลืองน้ำเปลืองไฟ น้องบอกแม่มีสตังค์ เปิดทิ้งเปิดขว้าง จะเป็นไรไป แม่กอดลูกชายตัวดี เปิดทิ้งอย่างนี้ ไม่ดี ไม่ได้ ถ้าเปิดทิ้งไว้หลายคน โลกจะขัดสนน้ำไฟรู้ไหม ถึงมีสตางค์หลายบาท ถ้าน้ำไฟขาดจะซื้อจากไหน ตุ๊บปองเงยมองหน้าแม่ แล้วยิ้มแย่แย่ เข้าใจ เข้าใจ ปิ๊งปอง เพื่อนมาถึงหน้าบ้าน สนุกสนานเอิ๊กอาร์กกันใหญ่ เด็กๆชวนกันไปเล่น สนามลมเย็นเล่นใต้ต้นไม้ เดินเล่น เล่นนาเล่นไม้ทรายน้ำ หยอกเย้าขำๆ เล่นไปคุยไป พ่อพ่อแม่แม่ช่วยกัน ปรุงโน่นนี่นั่น อาหารจานใหญ่ ผลไม้ขนมหวานหวาน ใส่ถาดใส่จาน เตรียมไว้เตรียมไว้ เด็กๆเล่นกันเสร็จแล้ว ชวนกันเสียงแจ๋วล้างมือล้างไม้ ปูเสื่อนั่งกินอาหาร ตักคนละจาน กินดีกินได้ กินเสร็จช่วยกันเก็บกวาด สะอ้านสะอาดชื่นตาชื่นใจ เรียบร้อยทุกคนล่ำลา จะมาอีกจ้า สัญญามาใหม่ ตุ๊บปองมองจานอาหาร เหลืออยู่เต็มจานพร้อมผลไม้ ตั้งท่าเตรียมเททิ้งถัง แม่รีบมายั้ง ยุดมือลูกไว้ จะทำอะไรจ้ะนี่ อาหารพวกนี้เก็บได้กินได้ ตุ๊บปองมองหน้ายิ้มแหย่ของเหลือนะแม่ ทิ้งไปทิ้งไป แม่มีสตังค์ตั้งเยอะ เททิ้งไปเหอะ ซื้อใหม่กินใหม่ แม่กอดลูกชายตัวดี ทิ้งขว้างอย่างนี้ ไม่ดี ไม่ได้ ถ้าทิ้งอย่างนี้หลายคน โลกจะขัดสนอาหารรู้ไหม ถึงมีสตางค์หลายบาท ถ้าอาหารขาดจะซื้อจากไหน ตุ๊กติ๊กโอบไหล่ตุ๊บปอง ไม่เป็นไรน้อง ลองใหม่ทำใหม่ ตุ๊บปองมองหน้าจ่อยจ่อย พูดเสียงอ่อยอ่อย เข้าใจเข้าใจ นิทานเรื่องนี้จบแล้วค่ะ เรื่องเข้าใจเข้าใจค่ะ